เทียบเดินมาครับหมัดซ้ายนี้แข้งขวาเวียงหมัดโอ้โหเจอครับเวียงหมัดจนได้ครับโดนนับเลยครับขว้างจากนารายครับจังหวะที่ฟีดาวเวียงมาครับ โอ้โหถึงกับโดนลงเหลงโครงเคลงเลยครับเอาหมัดขวาครับฟีดาว ก่อสองครับกอดไว้ก่อนตีเข่าขวาครับฟีดาวครับก่อสองเข้ามาครับเจอเตะเข้าไปจากฟีดาวหมัดขวาอีกเซเจอหมัดซ้ายครับศอกกลับจากฟีดาวครับดอกนี้ศอกยัดศอกเข้าไปจากฟีดาวครับก่อสองครับ โอ้ก่อสองน้องฟื้นตัวหรือยังครับน้องฟื้นตัวหรือยังครับน่าจะมีปัญหาที่จมูกครับ โดนเข้าไปที่จมูกแข้งขวาครับจากทางของก่อสองศอกขวาฟีดาวก่อสองตีเข่าซ้ายสับศอกขวาฟีดาวก่อสองล็อกมาตีเข่าขวากดเข้ามาตีเข่าขวาใส่หน้ากดเข้ามาขวางหน้าหักคอไอเท่งฮักโคฮักโคไอเท่งฮักโคนะเอาแต่ยังไม่โดนครับ เอาละครับยังยืนอยู่ได้ครับหมัดซ้ายด้านของฟีดาวขวาฟีดาวครับก่อสองกดล็อกไว้ก่อนตีเข่าซ้ายก่อสองครับเอาเจอเข่าซ้ายก่อสองเข้าไปครับลงไปนั่งคุ้มเหมือนถุงท่อมครับเจอเข่าซ้ายก่อสองแทงแหลมเพบครับแทงแหลมเพียบเลยครับโอ้เข่าซ้ายแหลมชุบ ล้มฟุบนั่งพุบอยู่บนพื้นเลยครับโอ้โหคายฟันยางไม่ไหวครับตั้งคุ้มเรียบร้อยครับตั้งคุ้มเหมือนถุงท่อมครับโอ้โหผู้ชมครับลุกขึ้นปรบมือเลยครับ